สวัสดีครับ ผมมาเชิญชวนท่านเข้าร่วมงานสัมมนาสำคัญยิ่งเลยนะครับ เรื่องทิศทางตลาดที่อยู่อาศัย สองห้าหกศูนย์ถึงหกหนึ่ง นะครับ งานนี้เป็นงานที่ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs ไปสำรวจข้อมูลมา หนึ่งพันแปดร้อย โครงการ ในสิ้นเดือนมิถุนายน หกสิบ และขณะเดียวกันก็อัปเดตเรื่องของโครงการเกิดใหม่ตั้งแต่ หก เดือนแรกมานี่เป็นอย่างไรนะครับ ท่านจะได้เห็นจะชัดเจนว่าในกรุงเทพสถานการณ์เป็นอย่างไร และปริมณฑลด้วยนะครับ แล้วเราแบ่งเป็นโซนย่อยๆทั้งหมด เจ็ดสิบแปด โซนครับ เพื่อที่จะได้เห็นว่าแต่ละโซนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ในโซนหนึ่งๆเช่นสุขุมวิทเนี่ยครับก็ยังมีให้เห็นว่า ทาวน์เฮาส์หรือว่าคอนโดมิเนียมเป็นอย่างไรบ้าง เช่นคอนโดมิเนียมภาพรวมมันเป็นอย่างไร คอนโดมิเนียมแบบราคา ห้าถึงสิบ ล้านเป็นอย่างไรบ้าง สิบถึงยี่สิบ ล้านเป็นอย่างไรบ้าง หรือระดับอื่นๆ ขายเป็นยังไง หนึ่งขายดีไหม เหลือเยอะไหม ยังต้องขายอีกเท่าไหร่ถึงจะหมดอีกกี่เดือนนะครับ แล้วราคาเพิ่มขึ้นหรือไม่ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรจะรู้เป็นอย่างยิ่งสำหรับนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์สำหรับนักพัฒนาที่ดินอสังหาริมทรัพย์สำหรับสถาบันการเงินที่อำนวยสินเชื่อกับโครงการอสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เราต้องบริหารกันด้วยข้อมูลนะครับ จึงจะประสบความสำเร็จ วันพุธที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับ พบกันที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ สวัสดีครับ